stream อยู่
โอ้งั้นเก็บไปซักผ้าดิ
อ่ะ stream อยู่ไปซักผ้าเลยตลกปะเนี่ย
โอ้ โดนใช้ซักผ้าเฉยวะ
ไปซักผ้าเฉยเลย
งงเลย
ไปลุย
ฉันกดหน่อย
กดหน่อยนะอย่าเพิ่ง
เอาเผื่อฉันได้ไง
อยู่เฉยเฉยก่อนนะคะ ใจเย็นๆนะครับใครจะเติมบัตรเดี๋ยวจะกดเป็นตัวอย่างให้ดูก่อนนะว่าเกลือหรือเปล่า
อืม
แป๊บนึงนะเดี๋ยวจะเปิดแล้วขอเวลาสักครู่ ไปกดส่งดาวด้วยคุณปอ
อ๋อ ส่งแล้วไงกดส่งให้แล้วกด
โอ้โหกดใหม่ดิกด
แล้วอ่ะ โอ้ขึ้น top fan เลย
ใหม่ ไง
มีเขียนว่าเป็น top fan เลย
เพราะว่าไม่ค่อยมีใครกดไง
<laughs> เออกูกดอันเดียวแม่ง top fan เฉย
ไปมันมีกี่แมวเนี่ย 1,700 ลุย
1,700
ลูกสาวกดให้หน่อยก่อนให้ลูกสาวกดดิ
มาฉันจะ
กดเกลือตบอ่ะ
มาฉันเอาตีนกดให้
เหลือตกไอ้ยลูกสาวใจะเย็น
แล้วเอามือที่
เอามือไม่ได้ลูกมือเล็กๆเดี๋ยวก็ครบไปหมดนะกดตรงไหน
นี่ก็คลิกสิ อ่ะคลิก
ไหน
จิกฝั่งนี้นะ
ไหนวะเฮ้ยยังไม่
แม่มึงก็โง่ฝั่งนี้สิ
อ่ะ ไอสัตว์มึงเอาไปใส่ฝั่งนี้ทำไมเนี่ย
ไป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  ไป
อืมเดี๋ยวก่อน
นี่ กูลืมไง
โอ้โหนาฬิกามาเลยสัตว์ไป
คุณพ่อสู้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 คุณพ่อสู้ตายคุณพ่อไหวไหวสู้ตายสู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
คุณพ่อสู้
เดี๋ยวแม่นมหกเดี๋ยวใจเย็นเนทมึงบอกเมียก่อน
สู้ตาย
รอไหนวะเนี่ย
<laughs> แม่นมหกเดี๋ยว
อ้าวหมวกกูมาแล้ว เฮ้ยที่รักโชว์นมบอกคตีเหรอเนี่ยนมก็มีอยู่แค่นี้
งงเลย
เอาอีกควายบิดไม่ชิด
ไอ้เนทมันให้เอาลูกมากด เมียเสร็จก้มเมียนมหกออกกล้องอีก
ฉันขอเปิดหน่อยแหละฉันจะเล่นแกก็มาให้ฉันเล่น
อ้าวคุณพินมาดูรีเพย์อะไรเนี่ยนมมันไม่มีไม่ต้องดูหรอก
เดี๋ยวแม่นม นมไม่มี
เธอก็บอกฉันสิฉัน
ก็กดสิแค่นั้นแหละเออ
เอาฉันจะรู้ไหมเอา
ใช่ไหมลูกใช่ไหมคะ
มันไม่ขึ้นล่ะทำไมมันไม่ขึ้นล่ะ
ใช่ไหม เฮ้ย
เท่าไหร่เนี่ย
เยี่ยมเยี่ยม ไปต่อ
ฉันเฮงฉันคนเฮง
กดไปต่อยังไม่ได้ชุดเลยเพลงที่อะไรเอาชุดก่อนใช่กดไป
อันนี้ เหรอ อยากทำไม่อยากทำ
ไปเอาชุดไม่เอาหมวกเฮ้ยจะหมวกจะครบแล้วนี่หว่า
ก็เอาไปขายส
มันิขายไม่ได้ มันติดตัวเปิดไม่ได้หมวกไม่ต้องไปซื้อเสื้อผ้านะ
อ้าว
เออ
อีห่าเน็ตมึง
เออ
กูบอกว่าบ้านพังเนี่ย อย่าให้ลูกมอง
ลูกสาว
อย่าให้ลูกมอง
ไปค่ะขอดวงหน่อยค่ะให้พ่อได้ชุดนะคะลูกสาว
ฉันก็อยากกด เอ๊ะอะไร
ผมได้แล้วเหรอเยี่ยม
เอาอันนี้คืออะไร
กากอันนี้กากเขาจะเอาชุด พักก่อนพักก่อนเยอะแล้วนะเนี่ย อ๋อผมได้หู แต่ปีกใหญ่ยังไม่ได้เลยนี่ตะปูแต่หมวกมันไม่เหมือนกันใช่ไหมก็ได้3อย่างแล้วนี่เดี๋ยวหมวกอ๋อหมวกมัน3อย่างก็คือผมได้ครบแล้วใช่ไหม3อันเนี้ยไม่เป็นไรยังเหลืออยู่เพิ่งหมดไป400ชุด snowman มาทำเหี้ยเลยเนี่ยเดี๋ยวลูกค้าเติมบัตรรอสักครู่นะครับผม ขอเปิดแป๊บ ไม่เป็นไรเขารอได้นี่ไงจะดูให้เป็นตัวอย่างไงจะรีวิวให้ดูก่อนว่า กาชาจาก AkinOsS นี่เกลือจริง <laughs> เหี้ยไม่ได้เลยวะเนี่ย เย็ดชุดมาแล้วจบปะวะเดี๋ยวดูก่อนนะอ๋อมันต้องเปิด2ตัวนี่หว่าตะปูใช่ไหมเค กินอสบินได้ซูมก่อน เคชุดอย่างเท่ต้องได้ปีกว่ะไงเอาเรื่องว่ะชุดเนี้ยอย่าดึงผัวพ่อลูกสาวผมขาดปีกใช่ไหมตะปูขาดหมวกอันนี้ยังไม่ได้ลูกสาวอย่าดึงหัวพ่อสิขาดปวกกับขาดหมวกกับขาดปีกตะปูเชี่ยปีกอันนี้แม่
ได้แล้วนี่
โอ้
ง
เชี่ยแม่งเท่ว่ะ
โอ้ย
แม่งมีแสงแล้วแม่งบินได้แม่งโคตรเท่เลย
เฮ้ยนี่ไงหมวกปีกตะปูได้แล้วเนี่ย ลูกสาวดึงจังเลยเหรอเดี๋ยวดูดิโอเคอันนี้ผมขาดแค่ปีกใหญ่อันเดียวแล้วใช่ไหม ขาดปีกใหญ่อันเดียวแล้วลุย
ฉันกดให้ไง
ปีกใหญ่บุ้ม ไม้ผีไอ้สัตว์ปีกใหญ่ปีกใหญ่ ยังบอกเลยว่าชุดเนี้ยของต้องมีเลยปีกใหญ่โอ้ยนาฬิกาปีกใหญ่ <laughs> เอาวะปีกเดียวนี่กูจะหมดกี่แมววะเนี่ย ไอ้เหี้ย ขาดปีกอันเดียวเองเนี่ย ปีก900แมวแล้วจาก1,700ปีก โอ้ยปีกอันเดียว
อืมมาที่หอมที
ปีก เอ้ย
นะ
ปีกไม่มาว่ะ ปีกไปไหนเนี่ย มีใครได้ปีกบ้างยังวะปีกบักเปล่าวะโหลไม่อ๋อทีเนี่ยโหล เฮ้ยเหลือ600แล้วนะหมดไปพันกว่าแล้วเนี่ยหมดไป1,100แล้วเนี่ย ไอ้ชัดปีก ไม่ใช่ปีกอันนี้ไอ้เหี้ยแบ็ควิงมาทำไม 7,250 บาทเมียไม่อยู่ กดอีกแพ็คนึงแล้วกัน ใจเย็นๆกันนะครับ โอ้โห ไอ้กล่องนี้มึงกล่องเก่าเลยนี่มึงมาทำไมเนี่ย มันบั๊กเปล่าวะมีใครได้ปีกบ้างยังเนี่ย แล้วแม่งของที่แบบสวยสุดด้วยนะหมด ไอ้สัตว์ เฮ้ย
ให้ส้มโอไว้ให้มันตกแต่ง
ครับ แมวหมดไอสัตว์เอ้ย
7,000แมวมันกดได้แค่20กว่าทีเองอ่ะเอ้ยไม่ใช่7,000ไอ้แพ็ค7,000มันจดได้แค่20กว่า
เย็นเป็ด
นี่แสดงว่ากดไป20,000 30,000อ่ะ
ไม่ได้ไม่เป็นไรเมียไม่อยู่เมียไปซักผ้าเดี๋ยวถ้า stream นี้จบผมขอลบไว้นะครับเดี๋ยวมันแอบมาย้อนดูเดี๋ยวมันแอบมาย้อนดู
มีรถ stream ด้วยเหรอ
ไปไม่ได้กูเลิกเปิดไม่ได้เลิกเล่นนะ เดี๋ยวขอไปตอบลูกค้าก่อนนะดูแล้วต้องหาลูกค้าเพิ่มก่อน <laughs> ลูกสาวพ่อยังไม่ได้ปีกเลยพ่ออยากได้ปีกลูก ขอปีกหน่อย ถ้าไม่ได้ปีกนะมึง ไม่เอาปีกนี้
เอาก็แกอยากได้ปีกก็ให้ปีกแล้วไงนี่ไงปีก
ปีกขาวใหญ่ๆ ไม่เอานี้อันนี้ได้เยอะแล้วไปกดดิเฮล่า กดให้พ่อดิ กดหน่อย ตู้นี้มันกดยากอะไปเยอะแล้ว <coughs> ไปอุ้มลูกไป
อันเดียวหนึ่ง
อุ้มลูกไปเลยโอ้โหพึ่งพาไม่ได้เลยเธอเนี่ย ไหนละปีกกูอะฮัลโหล มึงลืมใส่หรือเปล่าเนี่ย
แต่ยากเกินปีก
ไม่คือมันควรออกแล้วเว้ยแต่ชุดก็ยากอยู่นะชุดเพิ่งได้มาตัวเดียวเองเนี่ย
บอกเขาด้วยสิว่าหมดเท่าไหร่ บอกเขาด้วยสิ
700
เย้เดือน700หรือ7,000ละจะนิด
7,000อะไรกูจะมีตังค์ที่ไหนเติมมัน7,000 ที่รัก
เออถ้ามึงเติมอ่ะเนอะ
เติมไป700
บันเทิงละจ้ามึงอ่ะ ทีของกูนะบ่นเอาบ่นเอาแค่1,000 2,000มึงเนี่ย700นี่เกลืออย่างมากเนี่ย
ขำ
ลูกค้าซื้อของอันนี้ถ้าแกมาเปิดนะไม่ได้หรอก
เออตามนั้นรู้กันพวกรู้กัน เฮ้ยเหี้ยปีก็ไม่มาเสียลม ได้แล้วหรือเปล่าวะเนี่ยแล้วกูรัวไปวะ เดี๋ยวขอออก
ยังไม่มี ปีกใหญ่มันเป็นอันใหญ่ๆไม่มียังไม่มีปีกเลย
เดี๋ยวขอออกเข้าใหม่ก่อน ไม่ไหวแล้วเนี่ย เชี่ยนั่งไม่ติดแล้วเนี่ยตะปู รีตัวแป๊บรีตัวแป๊บ
เล่นโกบอดีกว่าไอ้เหี้ย กดไม่ได้ปีกเหมือนกันมันเหรียญแมว
โกโบโกบอเฮียอะไรพักก่อนเลยพี่แต่มันเท่มากเลยเฮียชุดเซ็ตเนี้ยเนาะแต่เฮียมันต้องมีปีกอ่ะมันไม่มีปีกนี่คือแบบ เนาะ เหลืออีก 800แมวเองเนี่ย
ชุดมัน ได้ยาก
จริงๆเวลาเดินมันควรจะลอยนะ
ปีก
โคตรทุเรศเลยเดิน
เฮ้ยปีกอยู่ไหน
ไอ้เหี้ยแม่งโฆษณา
ขา
โอกาสได้รับชุดเพิ่ม10 เท่าไอ้เหี้ย
ซักผ้าเสร็จยังไปซักผ้าเปล่า
มึงนั่นแหละเน็ต
มันยังทำ
มึงพูดดีนะมึงน่ะไลฟ์สดนี่มึงพูดดีดี
เฮ้ย เข้ายังไม่เข้ายังไม่เข้าที่วางเลยยังไม่เข้า
ทำเป็นพูด
หิวน้ำเอาน้ำให้หน่อยสิ
ในนี้เลย
กระแดกกินเองสิน้ำใกล้ๆเนี่ยกูจะไปตากผ้าอีกเนี่ย ลูกก็ไม่เอา วันๆอ่ะ
แมวจะหมดแล้วไปซักผ้าหน่อย
นี่เนาะมึงพูดเก่งนะเน็ตมึงอ่ะมึงอยากเสียภาษีหรือไง
ได้ gold star คืออะไรวะเนี่ยไม่เคยได้วะได้ล้านหนึ่งหูได้ตั้งล้านหนึ่งคุ้มไหมเนี่ยไอ้สัตว์ <laughs> อุ้ยเหี้ยแม่งปีกไม่ออกอ่ะอยากได้ปีกยัง
เดี๋ยวเอาเท่าไหร่ได้
เฮ้ยไม่ยังเหลืออีกแพ็คนึงเดี๋ยวค่อยเติมกำลังโอ้โหลูกค้าทักมาอัดเอาตังค์ก่อนแล้วกันขอค่าปีกก่อนนี้คืนก่อน <laughs> สองแพ็คไปแล้วหมดไปแล้วไม่ได้ปีกใช่เหลืออีกแพ็คนึงเดี๋ยวค่อยกดมันบินได้นี่แหละแม่งตะปูนี่แหละแล้วเอ้ย แม่งจะหมดอีกกี่แพ็ควะน่าตะปูเนาะเอี่ยวบอกว่าเอี่ยว 5,000 แมวอ่ะพี่โป งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตพับไปเติมบัตรก่อนแล้วกันเดี๋ยวมาเปิดใหม่
โอ้เจ็บ
เดี๋ยวเจอกันนะครับ ไปต่อกดกาชาต่อสวัสดีครับ ทุก user วันนี้มาพบกับตอนปีกที่หายไปของ AkinOsS นะครับ ไม่รอแล้วไอสัตว์เปิดเลย คุยฮะ
มีใครมาเล่นว่าเพลงหนึ่งว่ะดีว่ะ
ตอนปีกที่หายไปของ AkinOsS ครับผม
อายาต้อง
เชี่ยตู้นี้แม่ง กูจะย้ายแนวแล้วไอสัตว์มึงว่ากูจะได้ไหมวะ โว้ยเย็ดอ้าวไอ้เหี้ยไม่ใช่นี่หว่า หน้ากากไอสัตว์ตกใจ <laughs> เด๋อ ไอ้เหี้ยเด๋อเลยโว้ยเอ้ยเด๋อจัด ไอ้เหี้ยหมดไปแล้ว700แมว นี่กูเอาไปเติมทำของได้ทั้งตัวเลยแล้วเนี่ยไปอีกไปอีก เออไอ้เหี้ยเหลือ400แล้วว่ะ นี่เหลือ250แมว บึ้ม เดี๋ยวกูย่อยก่อนกูยังมีก๊อก2ไอ้สัตว์เจอกู 1,700 แมวไอ้เหี้ยตอนนี้เหลือ17แมว น้ำตาจะไหล ชอบสิเฮ้ยเห็นกูเสียตังค์เนี่ย พรุ่งนี้ลูกกูจะกินอะไร น้ำตาจะไหล เสียใจจริงๆ ทำไมมึงมีความสุขกันวะฮัลโหล มึงอย่าให้กูได้นะมึง คือปกติกูไม่เคยขนาดถึง3แพ็คนี่มันขึ้นแพ็ค4แล้วเนี่ย ขอบพระคุณ500ดวงดาวมากเลยครับผม เจ็บจัด รออยู่เนี่ย จ้าคนมันจะไม่อยากเติมกับกูดิโหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่เกลือ <laughs> เกลือชัดๆ กูว่านะเคล็ดลับตำราไหนก็เอาไม่อยู่อ่ะ โอ้โห โอ้โห ออกมาดิมาดิ ออกมาดิ มาดิสัตว์มาดิ มาดิ สัตว์ไม่เห็นอนาคต ไอสัตว์ มันลืมเอาใส่ตู้นี้เปล่าวะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เฮ้ยมึงลืมเอาใส่เปล่าวะไอ้เหี้ย เหี้ยแมวหมดเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้ <laughs> ยังมีต่อ มันไวมากๆเลยนะมึงเมื่อกี้ อ่ะได้อีก5 ครั้งเว้ย มันคงไม่ให้กูจริงๆแล้วล่ะไอ้เหี้ยไม่มีวี่แววเลยอ่ะ เนี่ยเห็นไหมชุดนี้ก็สวย จริงๆก็น่าจะควรอยู่ที่ชุดแล้ว แล้วก็พาลูกไปแดกบุฟเฟ่หัวละ 8,000 ก็ได้อยู่นะเมื่อกี้ได้4 หัวเลย <laughs> ไอ้เหี้ย นั่งจ้องโทรศัพท์ตัวเอง ว่ายังไงดีว่า เศร้าเศร้าจังวันนี้ นี่มึงที่มึงยังไม่ไปไหนกันนี่คือรอดูว่ากูจะเปิดอีกใช่ไหม ฮะ ห่วยเหี้ยโดนชุดใหญ่ไปเลยเมื่อกี้4 แพ็คก็เดี๋ยวเหี้ยไม่ออกปีกอ่ะ หมื่นหมื่นก็เหี้ยแล้วพอ เดี๋ยวลองอีกสักแพ็คเล็กๆเผื่อ ไม่ซี่ใครคนเดียว ขอ อวยพรพระรัตนตรัยหน่อยครับ ไม่ทราบว่าตอนนี้มีพระท่านไหนยังอยู่ไหมครับ จะรบกวน ถวาย <laughs> สังฆทานให้หน่อยครับ800แมว850แมว 8,500 แมว กลัวไปประมูลการ์ดได้เลยนะเนี่ย กูอุตส่าห์กดทีเผลอไอสัตว์มันก็ไม่เผลอกูเลย <laughs> มันก็หมดไปเรื่อยๆนะพูดถึงเนี่ยกูเผลอ กูแบบอยากได้ feel คือถ้ากูได้มาตอนนี้นะกูก็ไม่ดีใจแล้วเว้ย ถ้ากูได้ปีกตอนนี้กูก็ไม่ดีใจแล้วเนี่ยมันแม่งแบบ มันเลยจุดแล้วอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาเร็ว วู้ วู้ปีกกูมาไอ้สัส ปีกกูมา มันมีอยู่จริงว่ะ อ้าย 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 โอเค โอ้โหมันเท่จริงๆ สัตว์ โอ้ให้กูดีใจหน่อยเถอะ เดี๋ยวถ่ายรูปคู่กับตู้ก่อนไอสัตว์ อย่าได้เจอกันอีกเลยนะมึงอะตู้เนี้ย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ AkinOsS ไว้ด้วยนะครับ เฮ้อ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 ทำไมกูไม่รู้สึก เหมือนจะดีใจแต่มันไม่ดีใจวะ มันรู้สึกปวดใจอยู่ข้างใน อารมณ์เหมือนว่า กูอยากบอกอารมณ์มากเลยเว้ยตอนเนี้ยอารมณ์เหมือนว่ามึงโดนเมียมึงทิ้งไปเว้ยแล้วแม่งกลับมาขอคืนดีอ่ะไอสัตว์อย่างนั้นเลยอ่ะ <laughs> เดี๋ยว วันนี้หลายท่านคงสนุกกันมากเลยเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจไปด้วยนะครับ <laughs> ทำไมกูลงทุนเยอะจังอะ
AkinOsS Gaming and Shop รับบริการเติมบัตร Ragnarok Mobile Eternal Love ถูก ดี ไว โคตรคุ้ม ต้องที่ AkinOsS Gaming and Shop